เช้าวันนี้ที่ตลาดนัดเกาะหมีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายชัยธวัชตุลาธนในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนลงพื้นที่ไปพบปะพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนช่วยหาเสียงให้กับนายนิรันดร์จินดานาคผู้สมัครนายกอบจ.สงขลาของพรรคประชาชนค่ะมีผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.สงขลาของพรรคร่วมหาเสียงแล้วก็แนะนำตัวแจกแผ่นพับนะคะซึ่งเป็นนโยบายของอบจ.ประชาชนครอบคลุมทั้งการพัฒนาการเมืองเศรษฐกิจสาธารณสุขและสาธารณูปโภคนายนิรันดร์จินดานาคเป็นผู้สมัครเพียงคนเดียวที่ลงสมัครในนามของพรรคการเมืองระดับชาตินะคะจากผู้สมัครนายกอบจ.ทั้ง 9 คนในจังหวัดสงขลาแม้ว่าจะมีผู้สมัครบางคนที่มีความใกล้ชิดกับบ้านใหญ่ทั้งค่ายสีฟ้าค่ายสีน้ำเงินแต่ก็ลงสมัครในทีมของการเมืองท้องถิ่นของตัวเองทั้งนั้นค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะครับนายชัยธวัชเนี่ยโพสต์ข้อความเป็นแชทไลน์ครับอ้างอิงว่าเป็นข้อความที่ถูกส่งเข้าในไลน์กลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยมีนายอำเภอเนี่ยมีว.0หรือว่ามีคำสั่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่หรือมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สารวัตรไปติดตามบันทึกภาพกิจกรรมของพรรคประชาชนครับพร้อมกับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาจจะมีการใช้อำนาจรัฐเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้สมัครบางคนหรือบางพรรคหรือไม่นะฮะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุนะคะว่ากระทรวงมหาดไทยไม่ได้เพิกเฉยกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีการสั่งตั้งกรรมการสอบสวนพร้อมสั่งให้ปลัดอำเภอในพื้นที่เกิดเหตุเข้ามาประจำที่สำนักงานจังหวัดระหว่างรอการสอบสวนประมาณ7วันหากผลการสอบสวนพบว่าเป็นการจงใจกลั่นแกล้งหรือว่าการเลือกปฏิบัติก็ต้องถูกลงโทษเพราะได้ออกหนังสือกำชับให้ข้าราชการทุกคนวางตัวเป็นกลางในช่วงที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นไปแล้วค่ะ
เรื่องนี้ในเมื่อท่าน ชัยธวัช นำออกมาเผยแพร่ ตามโซเชียลมีเดีย นะครับ ผมเป็น ผู้ที่ถูกตั้งคำถามก็มันก็ไม่ได้ ใช้เวลาอะไรผมมากผมก็ ติดตาม ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเขารายงาน ถ้า ผลการสอบสวนออกมาปรากฏว่าเป็นการจงใจ การแกล้งเลือกปฏิบัติอันนี้โดนแน่
นายอนุทินบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทำหนังสือเป็นรายงานบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเป็นการปฏิบัติทั่วไปครับกรณีที่มีบุคคลสำคัญเข้าไปในพื้นที่ซึ่งแนวทางการปฏิบัติของหน่วยความมั่นคงก็จะต้องรายงานการเข้าพื้นที่ของบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีบทบาททางการเมืองหรือเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าพรรคการเมืองอื่นนอกเหนือจากพรรคประชาชนเข้าไปในพื้นที่ก็จะมีการติดตามแล้วก็รายงานการเข้าออกเช่นเดียวกันครับ
ขณะที่นางชลินทิพย์ชัยโยผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดลำพูนเปิดเผยว่ากรณีนี้ยังไม่มีการร้องเรียนมายังกกต.ลำพูนนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ทราบเรื่องจากข่าว และก็มีการส่งทีมไต่สวนสืบสวนสำนักงานกกต.จังหวัดลำพูนลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนอกจากนี้ยังมีการรายงานสถานการณ์เบื้องต้นค่ะให้กับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้รับทราบแล้วค่ะ